เลือดน้อยแต่ยังวิ่งออกไปได้เอ้าแต่ยังโดนอยู่ฮะจากทางด้านตูเลนแต่ว่าทาง S2K เก็บด้านหลังไปอยู่ดีแต่เออร์เรอร์ครับกดเอดูแลค้างไว้ครับแซนแมนพยายามจะตามเก็บครับแต่ว่ายังขาด damage อยู่บิ๊กแบงจะตามไปปัดแต่มีการจุกหลบไปทางด้านขวาแต่ตายอยู่ดีแล้วด้านหลังก็แซนแมนกลายเป็นแซนเกินดิสที่อยู่ใกล้ย่าเนี่ยฮะสุดยอดเลยครับผม
บิ๊กไป อุ้ยแล้วหมูหวาน
โอ้ยหมูหวานโดนชุดใหญ่โอ้ยอย่าไปโดนเชือกเชียวนะฮะโอ้โหนะฮะและด้านหลังโทนี่โดนยำครับจังหวะนี้ปั่นเข้ามาครับปั่นแห้งเลยครับจังหวะนี้
โอ้สวยครับเติมได้ดีฮะแล้วเก็บได้1 คิวถอยกลับบ้านมาก่อนครับอ้าวแล้วทะเลาะอะไรฮะ
โอ้ ได้เบสเซลรามาจังหวะนี้หมูหวานไล่ตีโอ้โหแล้วแบนเสร็จแล้วซับมิชั่นก็มาจังหวะนี้แซดแมนวิ่งไถเข้ามาครับเสียฟลิกเกอร์มาแต่เจอหมีงัดครับโอ้โห
อุ้ย
damage จัดจ้านเหลือเกินครับโอ้เจ็ดทีตายครับแต่ด้านหลังครับมาแล้วครับหมูหวานนี่
หมูหวาน
สายไถครับผม
เอ้างั้นนะ
โอ้
โอ้แล้วหมูหวานครับเปิดโซนการเล่นต่อทันทีครับไปด้านบนเนี่ยแล้วก็เก็บป้อมมาที่เรียบร้อยครับอ้าวแล้วนี่ฮะ
โห เอาละจอมี่มาฮะโอ้โหเจอขี้เจอขี้
โอ้ยเจ็บ
คลีคลีคลีครับผม
โอ้
หัวดุ้งครับผม
นี่ฮะวิญญาณมันห้าวหาญครับสำหรับชูก้าตัวนี้ฮะโอ้แล้วเลนกลางครับแตกไปเรียบร้อยฮะ แต่ด้านล่างทำไว้ดีอยู่นะครับเพราะว่าการได้เมื่อกี้เอ้า
เอาเจ้า
เฮ้ยฮัตโช
เฮ้ยนี่คือขึ้นขั้นแบบโปรโนบีนะฮะ
เอาอีกแล้ว
รุ่นใหญ่ไปกลับไม่เป็นนะไปได้กลับไม่ได้ครับผม
เออเนอร์มาครับล้างแค้นให้เพื่อน
เอาละใช่ครับหน่วงไว้ก่อนครับโทนี่จับเข้ามาตรงนี้ครับโบบูทอนไว้ก่อนครับผมดึงโทนี่ไว้อยู่ใน fight ครับและแซนแมนจ่าย damage ได้ค่อนข้างดีมีตัวเด่นอยู่ด้วยครับตรงนี้ใน fight ค่อนข้างดวงครับหมูหวานมันจะเป็นการเออร์เรอร์ทางด้านขวาแต่โทนี่เจ็บมากจังหวะนี้โอเจทีติดอยู่ข้างใน fight แล้วบานามี่ครับอยู่ด้านในกลายเป็นโดนไม่หมูหวานโดนมาควงโอ้โห
หมูหวาน โอ้โห หมูหวาน
panda ตัวนี้โอ้ my god แล้วดึงเออร์เรอร์กลับเข้ามาถอนอยู่แอนดูเลนเหรอ
หมูหวาน เดี๋ยว คือ
โอ้ทำไมเกมมันดูเมาๆฮะ
ใครบังคับให้เขาไปฆ่ากันหรือเปล่าครับ ไปโกรธแค้นกันแต่ใดมาโดยเฉพาะหมูหวาน
โอ้โห
เมื่อกี้เหมือนจะเสียแล้วตายไปเองแต่ว่าก็คือผมก็นึกว่าเขากลับบ้านไปแล้วแล้วเขาเป็นนินจา panda ครับมาจากด้านขวาแบบเลือดปิ่มๆฮะ โอ้แล้วไล่เก็บไปได้แล้วบ้านซ้ายแหกเรียบเลยครับ
จุดนี้บอกเลยว่าหมีมันได้ฮะ
โอ้
หมีมันได้จริงๆครับหมูหวานนะ
ไอ้
ไอหมีมาแทบ
หมีมันไปได้ยังไงเอ้าแล้วไม่มีคนด้วยแล้วคีบถึงบ้านครับ รอเลี้ยววามามันจะไม่ทันเอาหมีบ้า
โอ้ย ไอ้บ้านเฮ้ยเอาละไล่หมีบ้าออกเฮ้ยมันไม่กลับอ่ะ
ไม่สนใจไม่สนใจ
โอ้โหมันเหยียบด้วยเฮ้ยมันฆ่านะนั่นโอ้โหเอ็นดูแลนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอารอเอาเด็ด
อ๋อ อ๋ออ๋อจ้าจ้าโอ้ยยัง
ไม่ได้ได้ด้วยโอ้ยเอาตาย ไม่ไหวแล้ว
วัคซีน
เสียเปรียบอยู่ไม่ใช่เหรอ ออกมาขนาดนี้อ่ะคู่ต่อ
เฮ้ย ล้าง rematch
ไป
rematch 1-1ให้คนอื่นรีบพอออกไป
ออก
ป้อ
เดี๋ยวแล้วบ๊อบดาร์กไม่เอาครับแล้วหมูหวานวิ่งนะฮะทัวร์เป็นแม็กเลยครับดู
โอ้โห
ยังไปแวะเอาของเขาเฉย
บาซ่าบอก RV ไม่ใช่สนามมวยจะมา1-1อะไรตรงนี้มันเกมเล่น
เอาแล้วเพื่อนโดน
5-5 แล้วโอ้แล้วโบโบโดนไล่ slow ไปก่อนนะจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูหวาน
เฮ้ยมันมีเป้าหมายว่ะ
เฮ้ยบ้าน เดี๋ยวเฮ้ยลิโป้รู้ทันวะ ลิโป้รู้ทัน
โคตรปั่นนะ โอ้ ปั่นกว่านี้ก็ตูเดอะปองแล้ว
โอ้ยจะบ้าตายนี่มันเกมอะไรกันเนี่ยแล้วเมื่อกี้ออกเกาะเกิดมาแล้วด้วยครับ
มันพร้อมพีชีพแล้วโอ้โหก่อการร้ายของจริง
แล้วมีเดซิเคิลมีทั้งเกาะเกิดคือวันนี้ก็ไม่ยอมตายอ่ะแต่ตายก็ต้องแลกอะไรมาให้ได้อ่ะ ผู้ตาย
มากเขาตั้งใจมากเลยเดินมาครับ เแล้วมีเดินยึกมียึกมียึก
ดูครับจะเอาบูครับโอ้โหมาเอามี warp ไทย warp โอ้โหเปิดแบสเลตไปเลยครับ
เห็นหมูหวานแล้วรู้สึกอยากฆ่าขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ฮะเกิดอารมณ์
แล้ว ไวโอครับยิงป้อมหายอย่างไวฮะ
เหมือนเป็นบีมไล่หมีบ้าเมื่อกี้เบลเสด็จเอาซับมิชันโอเจที
แล้วระหว่างที่แลกกันอยู่คือ buff Dark Slayer หมดไปแล้วนะ
นั่นนะดิฮะคือหมูหวานไปถ่วงรับแต่โอ้โหแล้วดึงเข้ามายังไงหูรอเรียกโดน
อุ้ย โอ้แล้วเลี้ยว
damage ไปเจ็บมากจังหวะนี้ช็อกโดดเข้ามาจากด้านบิ๊กไบด้านหลังหมูหวานโดดเข้ามาใส่เฮดทูเคสู่วาฮาร่าโอ้โหไม่ตายครับมีเดซิเข้าด้วยจังหวะนี้แต่ด้านหน้าโทนี่โดนละลายไปแล้วครับโอเจทีจะตายตามต่อไปหรือนี่โอด้านหน้าบาซาแพ้ไฟหรือนี่
หวานไปแล้ว เอ้ยเอ้ย อุ้ย เอ้าได้ชนะไฟเฉย
What โอ้โหหมูหวานบอกว่าสู่วาฮาร่ามาครับ
วิ่ง แล้ว มาดักตาเอเซอร์ไพรส์
โอ้โห
ฮัลโหลเพื่อนกันมันดีโอ้ ไวโอเลตครับหลงอ่ะ
เฮ้ย ขอคิดถึงบ้านไม่รู้สึกคิดถึงบ้านมากเขาตอนนี้มาก่อนหมู
เดี๋ยวคุยกันก่อน
โอ้ยเกิ
อุ้ยไม่โดน
ดตา no ปิดเกมได้เลยนะเนี่ยจะเป็นเล่นไป
เอาชนะเฉยเอาแล้วขึ้นบ้านครับอีก14 วินาทีครับ
ไม่แพ้นะเนี่ย
เอาชนะเฉยฮัลโหล
ไอ้
Moowan บอกมาแล้วขออยู่ในซีนจบนิดนึงทำเกมไว้เยอะ
โอ้
เอา
โอ้ โอ้ no
เอา
what
อะไรวะเนี่ย
ไปครับ